สวัสดีครับ EP นี้เป็นอีก EP หนึ่งที่ผมเรียบเรียงสคริปต์ของคลิปนี้ด้วยความรู้สึกตื่นเต้นมีชีวิตชีวาและก็มีพลังมากเป็นพิเศษ เพราะว่าเนื้อหาในคลิปนี้ให้ความรู้สึกเข้าใจตื่นรู้แล้วก็มีพลังในชีวิตเป็นอย่างมากนะครับ รับรองว่าถ้าได้ฟังจนจบแม้เพียงครั้งเดียวมันก็จะมีคุณค่าต่อชีวิตของคุณผู้ฟังทุกท่านไปตลอดชีวิตเลยนะครับ เราจะมาคุยกันในเรื่อง10สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่คนเราต้องรู้เพื่อให้เราใช้ชีวิตได้อย่างทรงคุณค่ามีความหมายและไม่เกิดมาสูญเปล่านะครับเรามาฟังกันนะครับ ข้อ 1 อย่ารู้สึกสบายใจที่จะฝากชีวิตของคุณไว้กับใครพวกเขาสามารถเปลี่ยนไปจากคุณได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะมีประวัติความเป็นมาและความผูกพันที่คุณรู้สึกพิเศษและไว้วางใจมากแค่ไหนนะครับ ข้อนี้เน้นให้เราให้ความสำคัญกับการไม่สามารถคาดเดาได้ของความสัมพันธ์ของมนุษย์นะครับ มีประวัติศาสตร์มากมายที่ได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่าแม้แต่ความผูกพันที่เริ่มต้นหรือว่าดำรงอยู่ที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งที่สุด มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไม่คาดคิดนะครับ มีคำพูดที่จับใจของเฮราคลิตุสกล่าวไว้ว่า ค่าคงที่เพียงอย่างเดียวในชีวิตมนุษย์ก็คือการเปลี่ยนแปลง มันเป็นสิ่งที่เตือนใจให้เราฝึกฝนและขวากความหวังหลักของเราเอาไว้กับการพึ่งพาตัวเองและมีความยืดหยุ่นทางอารมณ์เหมือนต้นไม้ที่ลู่ตามลมแต่ไม่หักโค่นเมื่อมีพายุพัดมานะครับ การปรับตัวปรับใจให้ได้เมื่อต้องพบกับความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ นี่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนไม่น่าไว้วางใจหรือว่าไม่ควรเชื่อใจนะครับแต่ว่ามันคือการทำความเข้าใจว่าลำดับความสำคัญของสถานการณ์ของผู้คนนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้และเราจำเป็นต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงเสมอมันเป็นการเตือนให้เราสร้างและฝึกฝนความรู้สึกแข็งแกร่งและมั่นคงภายในใจของตัวเองที่มันจะเป็นเหมือนประภาคารที่มั่นคงแล้วก็มีแสงในตัวเองท่ามกลางความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ของมนุษย์ที่มักจะเปลี่ยนแปลงไปมาตลอดเวลาเหมือนกระแสน้ำในทะเลนะครับ ข้อ 2 หากคุณพบใครบางคนที่ฉลาดกว่าคุณ วิธีฉลาดที่คุณจะทำได้ก็คือทำงานร่วมกับพวกเขาอย่าไปแข่งขันกับพวกเขานะครับ ความหมายของแนวคิดนี้สอดคล้องกับปรัชญาที่เฮนรี่ฟอร์ดเคยพูดเอาไว้ว่าการร่วมกันคือจุดเริ่มต้นการอยู่ร่วมกันคือความก้าวหน้าและการทำงานร่วมกันคือความสำเร็จ การมีส่วนร่วมกับคนที่มีความรู้หรือมีความเชี่ยวชาญถือเป็นโอกาสที่มีค่าสำหรับการเติบโตทั้งส่วนตัวและก็ทางการงานอาชีพของคุณนะครับ แม้ว่าการแข่งขันนั้นจะมีข้อดีแต่พลังของการทำงานร่วมกันมักจะนำไปสู่ความสำเร็จที่สำคัญมากกว่านะครับลองพิจารณาตัวอย่างเช่นโครงการจีโนมของมนุษย์เป็นตัวอย่างนะครับความพยายามทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่นี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะของคนเพียงคนเดียวแต่ว่าเป็นความพยายามร่วมกันของนักวิทยาศาสตร์หลายพันคนทั่วโลกด้วยการแบ่งปันความรู้ทรัพยากรและความเชี่ยวชาญโครงการความร่วมมือนี้ประสบความสำเร็จในการสร้างแผนที่จีโนมของมนุษย์ทั้งหมดซึ่งเป็นความสำเร็จที่ได้ปฏิวัติวงการแพทย์และชีววิทยาตัวอย่างนี้เน้นถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกับคนที่สามารถให้ และแลกเปลี่ยนมุมมองและทักษะที่แตกต่างกัน มันจะเพิ่มขีดความสามารถให้กับทุกคน เพื่อทำเป้าหมายให้สำเร็จได้อย่างน่าทึ่งนะครับ ข้อ 3 อย่าบอกอะไรคนอื่นมากกว่าที่พวกเขาควรจะรู้ เคารพความเป็นส่วนตัวของคุณเอง จงเรียนรู้ว่าใครควรจะรู้และใครควรจะไม่ต้องรู้ ข้อนี้เน้นถึงความสำคัญของการคิดให้รอบคอบ และการไตร่ตรองให้ดีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคนแต่ละคนนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยกล่าวเอาไว้ว่า คนเราใช้เวลา 20 ปีในการสร้างชื่อเสียง และใช้ 5 นาทีในการทำลายมัน การที่เราบอกคนอื่นมากเกินไป อาจจะทำให้คุณอยู่ในความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น คุณจำเป็นต้องรู้ว่าใครที่สามารถเชื่อถือได้มากพอที่จะให้รู้ข้อมูลสำคัญของคุณ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ วิธีการนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำตัวมีความลับอย่างไร้เหตุผล และไม่ไว้วางใจคนอื่น แต่ว่ามันคือการจำกัดความเสี่ยง แล้วก็ปกป้องความเป็นส่วนตัว ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยตัวอย่างของคนที่ล้มเหลวในการรักษาความลับ และได้รับผลกระทบกลับมาในด้านลบจากสิ่งที่พวกเขาพูดให้คนอื่นฟัง จงระวังและคิดให้มากในการโต้ตอบกับคนอื่น โดยรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่คุณบอกเรื่องราวของคุณให้พวกเขาฟังจะเชื่อใจได้เสมอไปนะครับ ข้อ 4 วันนี้คุณไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อขอเวลาหรือขอความสนใจจากคนอื่น จงอยู่ในที่ที่เห็นคุณค่าของคุณและคุณได้รับการยอมรับ ข้อนี้เป็นการยืนยันที่ทรงพลังถึงคุณค่าในตัวเอง และการอยู่รายล้อมด้วยคนที่สนับสนุนและก็ยกระดับคุณขึ้นมานะครับ ในฐานะนักเขียนและกวีชื่อดังนะครับ มายาแอนเจโลเคยกล่าวเอาไว้ว่า ฉันได้เรียนรู้ว่าผู้คนจะลืมสิ่งที่คุณพูด ผู้คนจะลืมสิ่งที่คุณทำ แต่ผู้คนจะไม่มีวันลืมว่าคุณทำให้พวกเขารู้สึกอย่างไร ชีวิตมีค่าเกินกว่าที่จะใช้ให้หมดไปเพื่อคอยวิ่งหา หรือว่าร้องขอการยอมรับจากคนอื่น ให้คุณหาสถานที่ที่ผู้คนเห็นคุณค่าของคุณ และการมีส่วนร่วมของคุณนั้นได้รับการชื่นชมอย่างแท้จริง เช่นเดียวกับพืชที่เจริญเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม มนุษย์ก็เจริญรุ่งเรืองในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยและเป็นบวกเช่นกันนะครับ นี่ไม่ได้หมายถึงการรังเกียจความคิดเห็นหรือว่าคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์นะครับ แต่เป็นความเข้าใจในคุณค่าของคุณ และการใช้เวลาไปกับคนที่รับรู้และก็ชื่นชมมันนะครับ ข้อ 5 การพลาดความสนุกชั่วคราวเพื่อสร้างความมั่นคงถาวร ไม่ใช่การสูญเสีย ตัวคุณคือโครงการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณเคยทำงานให้หรือสร้างขึ้นมานะครับ มุมมองนี้เน้นคุณค่าของเป้าหมายระยะยาวมากกว่าความสุขระยะสั้น ดังที่ไมเคิลแองเจโลได้เคยกล่าวไว้ว่า อันตรายที่ยิ่งใหญ่กว่าสำหรับพวกเราส่วนใหญ่ ไม่ได้อยู่ที่การตั้งเป้าหมายของเราไว้สูงเกินไปแล้วเราทำไม่ได้ แต่มันอยู่ในการตั้งเป้าหมายของเราที่ต่ำเกินไปแล้วเราทำได้ต่างหาก การเสียสละความสุขชั่วคราวสำหรับความสำเร็จที่ยั่งยืน เป็นจุดเด่นของคนที่ประสบความสำเร็จ มันเกี่ยวข้องกับการมองว่าตัวเราเองนั้นเป็นโครงการตลอดชีวิตที่ต้องสร้างและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทุกช่วงเวลาที่ใช้ในการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่ามันจะเล็กแค่ไหน มันก็เป็นก้าวสู่อนาคตที่มั่นคง และก็เติมเต็มในระยะยาวเสมอนะครับ ข้อ 6 คุณไม่ต้องรู้สึกผิดต่อใครที่คุณจะมีความทะเยอทะยาน เป็นอิสระและจิตใจดี แล้วมันทำให้คนบางคนจากไปไม่สามารถอยู่กับคุณได้ ประโยคนี้เป็นสุดยอดในการให้คุณค่าของการโอบกอดและเปิดใจรับจุดแข็งของคนคนหนึ่ง ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์ มีคนที่มีอิทธิพล ประสบความสำเร็จ ร่ำรวย มีชื่อเสียง ช่วยเหลือคนอื่นได้ดีจำนวนมากที่ยืนหยัดตามความเชื่อมั่นของพวกเขา แม้จะมีการคัดค้าน ไม่เห็นด้วย พูดให้เสียกำลังใจ หรือว่าถูกเข้าใจผิด เอเลนอร์ รูสเวลล์เคยกล่าวเอาไว้ว่า ไม่มีใครสามารถทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าได้ โดยไม่ได้รับความยินยอมจากคุณ ความทะเยอทะยาน ความเป็นอิสระ และความคิดที่แข็งแกร่งมั่นคงของคุณ ไม่ใช่ข้อบกพร่อง แต่มันเป็นคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นสูง และไม่ยอมแพ้ต่อสภาพอากาศ ความแข็งแกร่งและมุ่งมั่นของคุณอาจจะทำให้ใครบางคนไม่สามารถรักษาพลังงาน ความมุ่งมั่น ภาคเพียรพยายามไว้ให้เท่ากับคุณ หรือทำให้ทันคุณได้ และพวกเขาก็จะจากคุณไป แต่มันก็จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอีกเป็นจำนวนมาก โปรดจำไว้ว่ามันไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณที่จะลดความมุ่งมั่นทะเยอทะยานของคุณ เพื่อให้คนอื่นใช้ชีวิตตามคุณได้ง่ายขึ้น จงทะเยอทะยาน เป็นอิสระและเข้มแข็ง ข้อ 7 คุณจะไม่อยู่ในวัยนี้อีกแล้ว ทำในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขเหมาะสมกับวัยเสียตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะมีความทรงจำที่ดีของทุกช่วงวัยในชีวิตไว้ระลึกถึงด้วยความสุข หัวข้อนี้เป็นเครื่องเตือนใจที่มีชีวิตชีวาให้ยึดมั่นอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบัน และก็ยึดมั่นอยู่ในความสุขของเรานะครับ มันสะท้อนคำพูดของกวีฮอเรสที่กล่าวไว้สั้นๆว่า Carpe Diem มีความหมายว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด ฉกฉวยความสุขในวันเวลานี้เอาไว้ อยากทำอะไรก็ทำเลย มีความสุขตรงไหนก็พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น แต่ละช่วงอายุและสิ่งที่เราเจอในแต่ละช่วงของชีวิต คือโอกาสและประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว ไม่ว่าคุณจะอายุ 20 40 หรือว่า 60 ช่วงเวลานี้ในชีวิตของคุณก็จะหายวับไป และคุณไม่สามารถถูกแทนที่หรือย้อนกลับมาได้อีก ค้นหาสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขกับช่วงวัย และเปิดใจรับมันอย่างเต็มที่ ให้คุณทำตัวเหมือนเป็นนักเดินทางที่มีโอกาสเดินทางไปจุดนั้นเพียงหนึ่งครั้งในชีวิต จงใช้เวลาที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้น เพราะว่ามันจะไม่หวนกลับมาอีกแล้วนะครับ ข้อ 8 ตัวคุณคือบ้านของจิตวิญญาณของคุณ คุณเป็นสิ่งที่หายากและมีค่าที่ประเมินไม่ได้ จงดูแลบ้านของจิตวิญญาณคุณอย่างดีเสมอ คำพูดที่ลึกซึ้งนี้บอกถึงความสำคัญของการดูแลตัวเองและการยอมรับตัวเอง ในโลกที่ผู้คนมุ่งแต่หาการยอมรับจากคนอื่นภายนอก การรับรู้และให้คุณค่าความสำคัญกับตัวคุณเองนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คุณเป็นผลงานชิ้นเอกที่หาได้ยาก ตัวคุณสมควรได้รับการดูแลและเอาใจใส่ที่ดีที่สุดจากคุณ มีคำกล่าวที่ว่าร่างกายของคุณเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จงปฏิบัติต่อร่างกายของคุณด้วยความรักและความเคารพ การดูแลบำรุงเลี้ยงดูตัวเองทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างดีที่สุดนั้น ไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะครับ แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สำคัญอย่างที่สุด เพื่อจิตวิญญาณของคุณจะได้มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เอาไว้อาศัยอยู่ ดูแลร่างกายของคุณ เช่นเดียวกับคนสวนผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ดูแลดอกไม้พันธุ์ที่สวยงามและหายากที่สุดในโลก ให้เวลากับตัวเองในการดูแลตัวเอง อย่าเสียดาย เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้อย่างแท้จริง ข้อ 9 ผู้คนจะวิพากษ์วิจารณ์คุณอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ดังนั้นจงทำทุกอย่างที่ทำให้คุณมีความสุข และใช้ชีวิตที่ดีที่สุดของคุณนะครับ ข้อความนี้มันเป็นเครื่องเตือนใจให้คุณมีชีวิตอยู่อย่างเป็นตัวของตัวเอง นักปราชญ์อริสโตเติลเคยกล่าวไว้ว่า มีเพียงวิธีเดียวที่จะหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ก็คือ ไม่ทำอะไรเลย ไม่พูดอะไรเลย และไม่มีอะไรเลย ในเมื่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ทำในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริง ชีวิตของคุณมีค่าเกินกว่าที่จะใช้ชีวิตตามสคริปต์ที่คนอื่นเขียนให้คุณ เปิดใจรับและทำตามความสนใจของคุณอย่างไม่ต้องแคร์เสียงวิพากษ์วิจารณ์ ด้วยการทำเช่นนี้ คุณไม่เพียงแต่ได้ใช้ชีวิตที่ดีที่สุดของคุณ แต่ยังเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเดินตามเส้นทางของตัวเองเพื่อความสุขของตัวเองอีกด้วยนะครับ ข้อ 10 ฉลองให้ตัวเอง ไม่มีใครรู้หรอกว่าอะไรที่เจ๋งที่สุดสำหรับคุณ มีคุณคนเดียวที่รู้ การบอกให้คุณฉลองให้ตัวเองนี้คือการรับรู้และให้เกียรติการเดินทาง และการต่อสู้ที่เป็นหนึ่งเดียวไม่ซ้ำใครที่คุณทำได้ ทุกคนมีการต่อสู้ของตัวเอง มีชัยชนะของตัวเอง และมีเรื่องราวที่รู้อยู่คนเดียว ไม่มีคนอื่นในโลกรับรู้ ด้วยการขึ้นขึ้นลงลงของชีวิตทำให้คุณมีสุขมีทุกข์ มีล้มเหลวมีสำเร็จ มันทำให้คุณรู้ว่าคุณเป็นใคร มีแต่คุณที่รู้ว่าอะไรคือความสำเร็จที่ตอบสนองจิตวิญญาณของคุณอย่างแท้จริง ดังนั้นจงเฉลิมฉลองให้กับความยืดหยุ่นและความสำเร็จของคุณ ยินดีแม้แต่กับความพ่ายแพ้ของคุณ เพราะว่ามันล้วนแต่เป็นส่วนสำคัญของเรื่องราวแห่งชีวิตคุณ เช่นเดียวกับที่ศิลปินทุกคนเซ็นชื่อลงในภาพที่พวกเขาวาดทุกชิ้นด้วยความภาคภูมิใจตอนที่พวกเขาวาดมันเสร็จ นั่นคือเวลาที่พวกเขาเฉลิมฉลอง แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้เลยว่าต่อไปข้างหน้า ภาพนั้นจะโด่งดังมีราคา หรือว่าไม่มีใครสนใจต้องการมันเลย คุณเองก็เช่นกัน ฉลองให้ตัวเองเมื่อคุณทำอะไรประสบความสำเร็จ และจดจำเอาไว้ว่าตัวเองทำสำเร็จ แม้ว่าจะไม่มีใครรู้หรือว่าร่วมฉลองเลยก็ตามนะครับ นั่นคือทั้ง 10 ข้อที่ลองนำไปพิจารณาและก็ปรับใช้ในชีวิตกันดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์คลิป และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Unlimited Mindset ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ